ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่เก้า ของเดือนมีนาคมซึ่งตรงกับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสี่ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา วันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีโชคมีลาภทั้งนั้น ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีก็จะเป็นอัปปะมงคลในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไร ก็จะไม่มีความสำเร็จจะไม่มีโชคไม่มีลาภอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานในแต่ละวันนั้น เราก็ควรจะมาตรวจดูตามตำราของแบบโบราณได้บ่งบอกเอาไว้ว่าในแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภมีอำนาจและมีวาสนาในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคล ในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ ในเรื่องการงานนั้นจะมีงานเข้ามาหาท่านท่านจะมีข่าวดีท่านเคยไปติดต่ออะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะได้ ดังใจที่ท่านต้องการงานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ การเงินการทองนั้นก็ถือว่าจะมีรายรับอยู่เรื่อยๆแต่ก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านประหยัดเข้าไว้อย่าฟุ่มอย่าเฟือยในการใช้จ่ายนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด จะมีเสน่ห์อย่างมากจะมีคนเข้ามาพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ <coughs> จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ <coughs> ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในวันนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ก็เหมาะกับการที่ท่านจะลงทุนไม่ว่าท่านจะเปิดกิจการร้านค้าหรือเปิดกิจการต่างๆเหมาะกับการลงทุนอย่างมากในวันนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านระวังกันสักหน่อยอาจจะมีการหลอกลวงหรืออาจจะมีคนมาพูดจาให้เรานั้นต้องเชื่อหรือว่าหลงคารมเขาอาจจะต้องเสียเงินเสียทองก็ได้ให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่วันนี้ถ้าว่าท่านเป็นโสดท่านจะเจอเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงให้ท่านสังเกตดูด้วยตัวท่านเองในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านระวังถ้าหากว่าทำงานตามโรงงานหรือว่าทำงานเกี่ยวกับร้านค้าต่างๆที่ถ้าหากว่าเราอยู่รวมกันหลายคนในวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นหรือมีอิจฉาตาร้อนกันเกิดขึ้นในวันนี้ท่านระวังไว้ให้ดีในเรื่องของการทำงานส่วนรวม ในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะมีรายรับได้จับเงินก้อน แต่ท่านระวังในเรื่องของการใช้จ่าย อาจจะมีการจ่ายอยู่ในช่วงของตอนเย็นๆให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของความรักความใคร่รู้สึกว่าจะเงียบๆในช่วงนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานบางอย่างนั้นเข้ามาหาท่านและจะทำให้ท่านนั้นต้องปวดหัวหรือว่าต้องคิดหนักในช่วงของวันนี้ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานในด้านของการเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนและก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้คนรักคนใกล้ระวังในช่วงนี้จะมีคนที่เรียกว่าอยู่ภายนอกเข้ามาพูดจาให้เราได้ต้องทะเลาะกันในท่านระวังไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบลงทุนได้เลยจะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากในช่วงของวันนี้ท่านจะมีกำไรกำไรจะทำอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีลูกน้องลูกๆหลานๆอีกในช่วงของวันนี้บางคนก็เข้ามาขอตังค์บางคนก็ขอเบิกถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาลูกน้องก็จะมาเบิกเงินใช้ในวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันวันนี้ต้องใจเย็นๆอาจจะมีการพูดจาอะไรรุนแรงหรืออาจจะมีการเข้าใจกันผิดในช่วงวันนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในท่านระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ และทิศที่เป็นมงคลเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆและจะมีทั้งงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบา งานบางสิ่งบางอย่างก็มีการเร่งรีบท่านก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรจะดี แต่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีการล้มละลายได้ในช่วงของวันต่อไปแต่สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะยับยั้งในการลงทุนจะเป็นการดีเอาไว้วันหลังค่อยลงทุนจะดีกว่าวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันระวังวันนี้อาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลังทำอะไรอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ระวังจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานเรามาดูสิว่าเป็นอย่างไร ในช่วงนี้การงานนั้นท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานที่ท่านทำวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าในเรื่องของการเซ็นสัญญงสัญญาอะไรท่านระวังอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ท่านระวังไว้คำพูดคำจาอีกอย่างให้ท่านระวังไว้ให้ดีในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการงานในวันนี้ในเรื่องของการเงินวันนี้ถ้าหากว่ามีใครมาพูดชักชวนให้ท่านไปลงทุนอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินนั้นก็ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านไม่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องการงาน หรือว่า ของที่ท่านจะไปลงทุนนั้นถ้าหากว่าท่านไม่มีความรู้ก็ให้ท่านยับยั้งไว้ถ้าหากว่าท่านลงทุนไปกับเขาท่านจะเสียรู้ได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็ดีพูดจาอะไรเขาก็ให้คำปรึกษาหารือเราได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการมีคู่ครองในวันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีความสุขและจะมีความร่มเย็นทำอะไรก็ให้การศึกปรึกษาหารือซึ่งกันและกันนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันจนครบเจ็ดวันในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี